มาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
ไอ้เลข
อุ้ยเลยเหรอ
เลขเหมือนกันเลยบ่เหมือนในนั้นบ่
อุ้ย
20ลองดูนะครับ
นี่แต่สวยเนาะ
20เลข0กับเลข8เป็นเลขเดียวกันได้ ก็คือ20 28เอา8ใส่
0 2ตัว
ใช่
เป็น8
เป็น8ครับ
โอ้โห ถ้ามาจริงๆนะ
ครับ
20นะคะ
พระเจ้าตากครับ
ครับ
4790 และก็
อ้าว4790ไปเจอตรงไหน
7
4นี่ครับ
7 4
7490
7490
ครับฮานอยวันนี้
เป็น น่าจะเป็นราคาโต๊ะแต่ว่าวันนี้บังเอิญมาเห็นน่าจะ
คือ 2882มันออกยากเนาะ
ครับ
ครับ
7447ยังออกง่ายกว่า
ครับ
ไม่
9009ยังออกง่ายกว่า49
7 ครับ 7 7 7 4 9 0แล้วก็28วันนี้แหละ
82ก็จะออกวันนี้แหละครับ
7490แล้วก็28วันนี้แหละเนาะ
ใช่ครับบารมีนี่บารมีนี่
วันนี้นะครับ วันนี้คือเป็นวันที่ 28 ได้ฉลองทำบุญให้ เจ้าตากสินเสร็จเรียบร้อยตอนนี้เป็นการเสี่ยงโชคนะครับ สาธุสาธุสาธุ
มาแล้ว
21ขยับมาขยับมา21
ฮะ อุ้ย
เมื่อกี้ 20ทีนี้21
เฮ้ย 21เนาะไม่ใช่ 27นะ
2 เอ๊ะ21หรือ 27ลุง21
เฮ้ย
21ครับ 21
แต่ว่าเป็น27ได้เนาะก็
เฮ้ยถ้า27นี่คุณซื้อไม่ได้แล้วนะ
ใช่ก็เป็น21กับ27แล้วกัน ของลุงนะครับเป็น21กับ
วันนี้นะคะ
เริ่มต้นไปก็คือ
27 เมื่อกี้ 2
427 ตั้งนานแล้วตั้งแต่วันที่17
ครับ ครับ ครับอันนี้ของผมตอนแรกได้เป็น20ของลุงได้21 20กับ28ตัวเดียวกันได้21กับ27เป็นกันตัวเดียวกันได้
ครับ
นะครับ
ต่อกันเลยไม่น่าเชื่อ 20 21
ต่อกันเลยครับไม่น่าเชื่อ 20 21 28 27ครับ
เรานั่งจำผมได้ไหม14หรือ41
อะไรนะ
เนี่ย1 1 4 1 4 1 6
141
1 4เนี่ย
144
ครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
เยี่ยมเยี่ยมครับสาธุครับ
เดี๋ยวปีต่อ
ก็
เขาเรียนเก่งไหม
เรียนดีเพื่อนรักนะคะอยู่ในห้อง
อ๋อเนี่ยนะคะ
นิสัยใจคอดีช่วยเหลืออาสาเพื่อน คนรักเขาในห้องค่ะ
อาสาด้วย
อยากให้เขาเนี่ยค่ะอย่างน้อยม .3ค่ะได้เรียนต่อ
อืม ได้เรียนต่อ
มีโอกาส
เมื่อกี้เขาบอกว่าเขา บางทีเขาดูแลพ่อจนบางวันเขาไม่ได้ไปโรงเรียน
ค่ะใช่ค่ะ
อืมเอาแล้วอย่างนี้เขาจะจบไหมล่ะคุณครู
อืม
ก็ตอนนี้โรงเรียนช่วยเป็นให้งาน on hand ไปค่ะ
ให้งานไปทำค่ะแล้วก็
อ๋อ
กลับมาสอบเหมือนให้โอกาสแต่เรายังไม่ต้องไปเข้าระบบกศนอย่างเงี้ยค่ะโรงเรียนก็ให้โอกาสเด็กได้เรียนอย่างเงี้ย
อืม แต่เขาเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนเนาะ
ค่ะเด็กตั้งใจเรียน เขียน
ดูแลพ่อยังไง ตอนเช้ามา
ก็ ตื่นมาเช็ดตัวครับ แล้วก็
อ่า
ป้อนข้าวป้อนน้ำให้กิน
อืม
อืมเสร็จแล้วเราต้องไปโรงเรียนเหรอ
ครับแต่ว่าไม่ได้ไปครับช่วงนี้
อืม
ต้องอยู่ดูแล
พ่อเป็นอะไรถึงป่วยติดเตียงลูก
รถล้มครับ
รถล้มขาหัก
ไม่หักครับแค่หัวเข่าหลุดออกจากสะบ้า
อืมเดินไม่ได้เลย
ครับ
นานได้ยังนี่
เกือบ2 ปีแล้วครับ
โอ้เกือบ2 ปีแล้วมีอะไรที่บ้านมีรายได้ยังไงลูก
อ๋อ
มีอาไปทำงานอยู่ต่างประเทศครับ
อืมส่งเงินมาให้อ๋อก็พอได้ใช้เนาะ
พอได้ใช้
ตอนนี้เดือดร้อนเรื่องอะไรบ้างลูก
ก็
หืม
มี
ผมไม่ได้ไปโรงเรียนน่ะเดือดร้อนแล้วผมไม่ได้ไป
หลายอย่าง
เนาะนะเดือดร้อนยังไงบ้างหนูโตไปหนูอยากเป็นอะไรลูก
โรงเรียน
ยังไม่รู้เลยครับ
ยังไม่รู้อนาคตเลยเนาะ
ยังไม่รู้
อืม
ไม่ค่อยมีคนดูครับ
นี่คือไม่มีใครดูพ่อ
ไม่มีใครดูพ่อ หนูอยู่มอไหนแล้วครับ
ม.2ครับ
อืมเนี่ย
อ่ะสู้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 
อนาคตถ้าสมาคมอัสดินเป็นศูนย์พักพิงดูแลผู้ป่วยติดเตียงได้คงจะดีเอามาไว้ที่นี่เนาะ อนาคตก็วาดก็หวังเหมือนกัน
มาฝากไว้อย่างนี้
มาฝากได้ดูแล
อืมน้องๆน้องก็จะได้ไปโรงเรียน
น้องจะได้ไปโรงเรียนเดี๋ยว
ไปโรงเรียนครับจะได้
ได้มีอนาคต
อนาคตเราจะถมสระแล้วก็ทำเป็นเรือนไว้
เป็นเรือนนะครับ
ให้คนป่วยติดเตียงมาดูแล
ผู้ ก็ผู้ใหญ่ท่านใจดีเมตตาพวกเราเนาะถ้า
ช่วยบรรเทาทุกข์ อืม นั่นแหละแล้ว
ผู้ใหญ่ใจดีเมตตาพวกเราเราก็
ขอบคุณ
จะ
สร้าง
สร้างได้แล้วก็ดำเนินการเรื่องนี้ได้แล้วแต่ท่านผู้ใหญ่รับขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่เมตตาพวกเราทุกคนเนาะ
อืม อืม อืมครับ
ทุกคนเล็งเห็นในจุดนี้
อืม
เสียโจ้แล้วช่างตูนแล้วลุงนิรนามและน้องตุ๊กกี้ก็เห็นในจุดนี้ด้วยกันว่าอนาคตน่าจะเป็นแบบนี้ได้เนาะ
อืม ได้น่าจะได้
ครับ น่าจะได้
ให้พ่อเอาเก็บไว้ครับ
อืม
เก็บไว้ เก็บไว้ใช่
อ่ะ
ครับ
เอาคน
อ่า
มีกิจกรรมดีๆเชิญชวนได้นะคะ
จ้า
ได้ได้ได้เดี๋ยวประสานไปค่ะ
ทางโรงเรียนยินดีค่ะ
ครับครับอ้าวรับครับอ้าวคนต่อไปครับรอๆครับเอามองหน้าไปนู่นลูกครับ
คนต่อไป ครับ
เอามองไปนู่นลูก
อ่ะ ถ่ายภาพนิ่ง
ครับ
วันนี้ลุงนิรามมามอบทุนการศึกษาให้กับน้องๆหนูๆอ้าวชัยโย
ชัยโย
เย
สวัสดีครับสวัสดีก่อนครับสวัสดีครับ
โอ้วันนี้มารับถึงที่เนาะ เป็นกำลังใจให้ยายเด้อ
<laughs> กำลังจะไปหาหมอ
จ้า
อ่ามีใครนะ
ไม่ต้องนั่ง
ยายเมื่อย
พะทังสมาธิยามิ
กิริสิขรตเตจันทริเควิมาเน ทีเประเตจะคาเมตโรนาคาเนเคหวตุมมิเขนเต
ปัญจสีปัญจวินโยจะสุสีกิโตสุภาสิตาจยาวามังคานันจะธรรมจริยาจยาตกานันจะสังฆโหอนวาจานิกัมมานิเอตัมมาโตจะสันโตเตจะกตัญญุตากาเลนะธัมมาสวนังเอตัมมังคลมุนะสุวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณิตังยตาสัทธัมมสารติสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะเวทิตาโพวินโยหิติสุปฏิปันโนภะคะวิเสปตวิปุคะเลอภิเสเกสาภพุทธ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะตุปัจจยานิสัปปริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามาสาธุโนพันเตข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร สังฆทาน พร้อมจตุปัจจัย กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้แด่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติของข้าพระเจ้าทั้งหลายด้วย มีนานเทิน สุทินังวัตเมธานา
ได้ง่ายๆทั้งนั้นเลยมา
สังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาจิตวานิโรธันติ เตสังโฆปัสสโมสุโข
ส่วนนี้ไปไพศาลถึงบิดามารดาครูอาจารย์ลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนเคยร่วม
นาสีเมสเนจังวุธาปจายโนจาจารโรธรรมาวาจันติอายุวโนสุขัง ภาลัง
เตเตเตปิเกโกโตเตเตเตมุเกตตังสุนาชีวะปันโกติสัพโพนัสโพติจวันเนตุงนิติสังโนขปุงสูธรรมขวัตโนวาวิสุนุสังติอิรัจจากตารสาติหังจัตโรตินังปิสามโรพุทธพุทโธปนกริโตสัพสัมมิตาเชปะ
บุญเนื่องวันละไม้คล้ายวันเกิดเขาบริจาคหนึ่งเครื่อง
คุณยดาพัฒน์ พัชระ
ไปที่วัวนะจ่ายดีแหละปีใหม่ก็ขอให้เฮงๆขอให้รวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนอนเลย
เอาไปไกล
พระไม่ได้ ไม่ตื่นหรอกครับเอาแต่ของมาจับพี่
อ๋อ
อยู่รอดปลอดภัยแล้ว อยู่รอดปลอดภัยแล้วไม่ต้องกลัวเขาไปขายไปฆ่า
นิ่งแล้วพอโดนน้ำมนต์
นิ่งแล้วโดนน้ำมนต์นิ่งเลย
ที่เราถ่ายชีวิตมา
ให้ ผมนะครับขอขอบคุณ แม่อย่างสูงครับ
ครับขอบคุณคุณแม่นฤมลนะครับกับคุณพ่อประเสริฐนะครับที่ทำพระแก้วมรกตมาให้นะครับก็พอดีเลยครับจะได้ไปติดที่ร้านนะครับก็ขอให้คุณแม่นฤมลกับคุณพ่อประเสริฐนะครับมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ เป็นร่มโพล่มใสของสายบุญ SURINTV ตลอดไปครับขอบคุณครับ
มีไหม
ศึกษานะคะ
นักศึกษา
ครับลูกจ้า เอาดูกล้องลูกเอารับ
ครับ
เอาไปเซ็นชื่อลูกครับครับขอบคุณมากครับ
มาใครอีก
ครับ ขอบคุณลูก
วันนี้ทำบุญสร้างบุญวันพระเจ้า
มองหน้าไปกล้องลูกครับ
จ้า
ครับขอบบ้านโคกครับ ครับเชิญครับ
จ้า พี่ตูนช่วยหน่อย
สวย
ครับ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับมอบทุนการศึกษาให้เด็กนะครับขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสายบุญ SURINTV ทุกท่านนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
ดูเลยน้องคนนี้นี่ หนูอยู่กับใครครับผม
อยู่กับพ่อครับกับปู่
พ่อเป็นยังไงนะ
ติดเตียงครับ
แล้วอยู่กับพ่อสองคน
กับปู่คนนึงครับ
อ๋อคุณครูเห็นคุณครูว่าหนูเรียนเก่งมาก แต่ว่าเกือบจะให้เลิกเรียนใช่ไหมคะ เพราะว่าต้องดูแลพ่อ
อ๋อครับเนาะสู้
สู้สู้ลูกสู้ครับ
อนาคตนี่เป็นนายแพทย์นั่นนี่
ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะทุกคนครับมอบถุงปันสุขและก็ทุนการศึกษาของเด็กน้อยที่เรียนเก่งครับนี่เป็นเด็กอยู่กับพ่อนะครับเรียนเก่งเด็กน้อยเรียนเก่งครับเด็กคนนี้ครับขอบคุณอย่างสูงนะครับ
วันนี้กาแฟแล้วก็
คนนี้ก็อยู่กับแม่แม่เลี้ยงคนเดียวตอนนี้แม่ดูแลคนเดียว
คุณครูต้องขอบคุณคุณครูนะแจ้งข่าวมา
ไม่ผม
บอกว่าไม่อยากให้เด็กแบบเลิกเรียนใช่ไหมคะ
ไม่อยากให้เลิกเรียนค่ะ
คือ
ให้โอกาสเขาอะค่ะ
ไหวไหม
ไหวไหมโอ้
ไปเอาไข่พ่อเขาป่วยติดเตียงวันนี้เรามอบให้ทุนการศึกษาแล้วแล้วก็
ถุงปันสุข
ถุงปันสุขแล้วมอบแพมเพิร์สให้อีก
หนึ่งถุงครับ
ให้ไปใช้เนาะ
คุณผู้ใหญ่ที่ใจดีครับบรรเทาทุกข์ให้ลูกให้ไปดูแลพ่อเนาะครับขอบคุณอย่าง
เอาเด็ก เอาเด็กลูกเอา หนูเอาแข็งจ้า ไข่ตุ๋นไข่พะโล้ เมนูไข่ ยายเนาะ
มีถุงปันสุกแล้วก็
มีถุงปันสุกแล้วก็ไข่ให้แผงหนึ่งอ่ะลูกๆมารับต่อ
หายไวๆเด้อ
หายไวๆหายไวๆ
เอาหนูเอาตัวนี้หนูเอาเสือ
เอาเลือก
ขอบคุณครับก่อน
เอานี่
ขอบคุณครับ
เอา
ไหนขึ้นรถแล้ว
ครับ เพนเอามาฝาก
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ต้าคนละตัว
วันนี้ก็โรงทานกาแฟบุญนะคะ ก็โรงทานจัดที่ร้าน
ได้ นั่นน่ะ ปลาชกหัว
พักใจพักใจ
นาลอยทั้งนั้นแหละอะไรก็
เตสันธรรมันจะสังขันจะนะ เรนะนะนะหะตัวสัมมาสัม
มาปล่อยปลาวันนี้วันพระนะคะ ปลาไถ่มาจากหน้าเขียง ตลาดสดอำเภอหนองกี บุรีรัมย์
ไถ่ชีวิตมาจากตลาดครับ
โอ้โหมา
ผมรอดแล้ววันนี้8ตัว เลข8สัญลักษณ์ของความโชคดีงวดนี้น่าจะมี8ด้วยนะ8มาได้กลิ่นน้ำ
ตัวนู้นไปตรงนู้นนะคะขึ้นบก
ทิศทางของมันเอง
นั่น
โดดร่มลงไปเลยลูก
นั่นโอ้โห
โดดร่มไปเลยฮะ
แล้วเขาก็พลิกตัวเองค่ะ
ปล่อยหอยครับ
นะคะ
แม่เปียกบอกว่าให้ปล่อยปลาหมอ นะแม่เปียกบอกว่า ให้ปล่อยปลาหมอ นะ อ่ะ เจ้าภาพนะปลาหมอครับอ้าวปลาคุณปลาหมอ นี่ปล่อยปลาไหลนะครับ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เงินไหลกองทองไหลมา ปลาช่อนนะ สร้างบุญวันพระเจ้าตากกัน ไถ่ปลาหน้าเขียงนะฮะทั้งหมด888ตัว ปูปลาหอยเต่า
ไปเลยลูก
ไปเลย
ฮึบฮึบ
เรียบร้อย
สวัสดีค่ะ พวกเรามาจากชมรมค่ายศิลปะตะโกรานมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา คณะครุศาสตร์สาขาศิลปศึกษาค่ะ โดยในปีนี้นะคะ พวกเราก็จะไปออกค่ายกันที่ โรงเรียนคลองสะท้อนตำบลวังหมีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
มาอีกแล้วขอบคุณค่ะ
จากสายบุญ SURINTV
ป่วยติดเตียงแล้ว ปีที่แล้วเราก็มาแต่ตอนนั้นยายยังเดินได้ยังนั่ง
อยู่กับลูกชายสองคน
มานี่เนาะ
ยาย
ลุงบุญยะชูวา
เอายายครับ
กับป้าอ้วนไว้ซื้อขนมซื้อหมากซื้อพลูได้ยายเด้อ
ครับยายครับครับครับยายครับ
ออกกำลังกายออกกำลังกายเนาะ
ไปไม่
ไอ้ชีโวโซไอ้ไฮไปฉีดยาอีกสองทีเลย มอร์ฟีน
ปวดหลาย
ปวดเป็นที่ตรงไหนสู้
ครับ
พาที่ปรึกษาสมาคมมาจากสุ
ซื้อขนมซื้อ
โอ้สาธุกับลุงด้วย ขอบคุณค่ะ
ครับเป็น
เสียงอนนท์เสียงยืมมาจากสมาคมอัศดินเนาะ
นั่นดิ
เจ็บตัว พลิกตัวสะดวก
เวลาเองลูกนั่งอยากไอ้หายก็ปั๊บหายเองก็นั่งได้ไอ้ได้ อันนี้มันนั่งเอาของมาพิงก็ไหลทะลุไป
แข็งไง
อ๋อ
ใช่ไหมล่ะไม่ใช่เตียงผู้ป่วย
อันนั้นอยากพิงก็พิงได้
จ้ะอันนั้นปั๊บสูงก็พิงได้อันนี้แต่เอาของมาลองได้ก็ไม่เคยอยู่พอเองพิงไปตัวก็ไหลไป พอพิงไม่ได้ โอ้ยไป
งั้นก็อย่า
ทั่วเลย
พยายามไอ
มันจะไป
ดู